Good morning.
Good morning.
เชฟตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเชฟจะทำข้าวผัดให้กินนะคะ วันนี้ทำเด็ดไหมคะ เด็ดไหมคะ เด็ดเอ่อเดี๋ยวรอชิมข้าวผัดจากเชฟ เชฟวินเนอร์นะคะ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิคะเชฟ อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดจากเชฟวินเนอร์ เชฟนั่งอยู่ข้างๆยิ้ม
Yeah? Yeah.
ตอนนี้ก็ข้าวผัดเสร็จแล้วก็เตรียมแบ่งกันเลยนะคะ สองคน ตากับหลาน หลาน take care ดูแลตาเสมอ แบ่งกันแล้ว แบ่ง ข้าวผัดกันแล้วค่ะ
You take care of Chaprank, Chaprank, old man.
ตาตาแฟง old man
I'm old man.
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะครับ
See, slowly.
โอ้ โอ้ ส้มตำ ก็มี แกงแอะต้มข่าไก่เมื่อวานนี้ วินเนอร์เหลือแค่นี้นะคะ จานหนึ่ง สวัสดีค่ะ แล้วพบคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ